ถึงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะร้านนี้ร้านที่บอกไว้เมื่อกี้เนี่ยว่าเราจะมาดูกันชื่อร้านว่าร้าน Handmade นั่นเองค่ะ อ้าวอันนี้ใช่พี่จิมเจ้าของร้านหรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับ
อ่าสวัสดีค่ะพี่จิม
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญพี่จิมนิดนึงนะคะ
ครับ
อ่านี่ค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าของร้าน Handmade ร้านนี้ค่ะพี่จิมก่อนอื่นต้องถามกันเลยว่าร้านของพี่จิมเนี่ยติดดาวด้วยใช่ไหมคะไม่ทราบว่าร้านของพี่จิมเนี่ยเป็นร้านประเภทไหนคะขายสินค้าประเภทไหนคะ
ครับ อ่าเป็นงานศิลปะครับมีเสื้อยืดด้วย
อืม อ่า
นะ paint เสื้อแล้วก็วาดภาพเนี่ยสอนงาน
อ๋อก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่ามีการ paint paint ลงไปบนเสื้อยืดด้วยนะคะ
ครับ
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมพี่เขา paint เอง paint เองเลยแล้วแบบเป็นภาพภาพคนอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ครับ ครับ
โอ้เป็นภาพ
เน้นภาพคนลายเป็นลายเส้นก็ได้เป็นการ์ตูนก็ได้ครับ
อืม ก็เรียกได้ว่าแล้วแต่เลยนะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ภาพแบบไหนลงไปในเสื้อใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นลาหน้าตัวเองใช่ไหมคะพี่เป็นภาพเหมือนหรือภาพล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ภาพภาพเหมือนก็ได้ครับภาพล้อเลียนก็ได้เป็นลายเส้นการ์ตูนก็ได้ครับเป็นลายเส้นเหมือนจริงก็ได้
อ๋อ อ๋อค่ะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเหมือนมากๆเลยนะคะ ลงบนเสื้อที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นภาพหน้าเรา หรือจะเป็นเสื้อคู่ก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับเสื้อคู่ก็เพ้นได้
และทีนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยนะคะ คือถ้าเราจะเพ้นที่ร้านเราต้องเอาเสื้อมาหรือว่าไงพี่
ที่ร้านมีเสื้อให้ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับมีเสื้อยืดให้
มีเสื้อให้ด้วยคุณผู้ชม
ครับ
นี
หรือว่าจะเอาเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อยืดมาเองก็ได้ครับก็จะได้ราคา
่ อ๋อ อ่า ได้เรียกว่าได้ทั้งในเสื้อเชิ้ตแบบนี้ หรือเมื่อกี้บอกว่ามีเพ้นลงกางเกงก็ได้ใช่ไหมคะพี่
ครับกางเกงก็ได้เป็นผ้า
สามารถซักได้ปะคะ
ซักรีดได้ปกติครับ
ซักรีดได้ปกติด้วยค่ะ แต่เมื่อกี้แอบเห็นหน้าร้านค่ะพี่บอกว่ามีสอน
ครับ
วาดภาพสอนศิลปะด้วย
อ่าครับสอนวาดภาพ ครับเป็นงานศิลปะสอนดออิ่ง
อืม อ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่ามีมีลูกศิษย์ด้วยใช่ไหมคะ
สีอะคริลิกเนี่ยครับ ครับว่ามีคนสนใจมาเรียนก็สอนครับรับสอนด้วย
อืม อ๋อ
ครับ
และอย่างหนูนี่พอจะหน่วยก้านเรียนวาดภาพอะไรกับเขาได้บ้างไหมคะพี่
ต้องลองอะครับต้องต้องดู
ต้องลองใช่ไหมคะ แต่คุณผู้ชมคะดูท่าทางแล้วคงจะไม่เหมาะนะคะเพราะฝีมือเนี่ยถ้าวาดออกมาแล้วคงไม่เหมือนเลยค่ะพี่ ทีนี้เนี่ยต้องถามพี่นิดนึงว่าตัวหนึ่งถ้าเกิดสมมติจะเพ้นท์เนี่ยราคาราคาแพงไหมคะ
อ่าสามร้อยห้าสิบครับต่อตัวต่อคน
อืม อ๋อสามร้อยห้าสิบต่อตัวต่อคนนะคะก็เรียกได้ว่าไม่แพงเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เพราะว่าพี่เนี่ยเขาใช้ฝีมือล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า นะคะ ก็อย่างที่เห็นในร้านนี้นะคะว่ามีมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะ และทีนี้เนี่ยพี่มาขายที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นร้านติดดาวด้วยนะคะ
ครับ
ร้านติดดาวเนี่ยทีนี้พี่เนี่ยทำไมถึงได้รับการติดดาวจากที่นี่คะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็คงจะเป็นเป็นงานครับ
ร้านเราเป็นไง มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร
ครับเป็นงาน
ที่สำคัญยอดขายเป็นไงคะพี่ ขายดีไหมคะ
ยอดขายก็ หลังจากงานแกนเสร็จก็ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับมีมีคนรู้จักแล้วก็มีได้เรื่อยๆครับ
อืม เรียกได้ว่า ก็เรียกได้ว่ามีลูกค้าเข้ามาเยอะทีเดียวที่นี้ ที่นี่เนี่ยแฮปปี้แลนด์นี่นะคะ มีการบริการอะไรให้เราบ้างคะ ดีไหมคะพี่
บริการนะครับ
อืม ดูแลเราดีไหม
ก็ดีครับใช้ได้
อืม ก็เรียกได้ว่าให้ที่ขายของเราแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยโปรโมทร้านด้วยให้คนรู้จักร้านเราด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับครับ
อืม และทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมมาทั้งทีค่ะพี่
อืม
มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรสำหรับคุณผู้ชมของเราไหมคะ
ก็ถ้ามาจากรายการก็มีส่วนลดครับ ถ้าบอกว่ามาจากรายการนี้อาจจะลดไปเลย
อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
เอ ได้ยินราคาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวต้องขอพี่เขาสักตัวแล้วล่ะค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่จิมมากเลยนะคะ ที่มาแนะนำให้เราเห็นศิลปะดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่เหมือนใครเพิ่งจะเห็นแล้วสนใจมากเนี่ยต้องขออนุญาตไปเรียนกับพี่เขาแล้วล่ะค่ะว่าวาดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ฝีมือจะไหวหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่จิมมากเลยค่ะขอบคุณค่ะเป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะร้านทีเชิ้ต
ครับ ครับสวัสดีครับ
handmade ที่บอกนะคะ ก็เรียกได้ว่า